สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องของอุทกภัยซึ่งมีหลายคนหลายช่องก็พยายาม ระดมทุนหาทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยในครั้งนี้นะคะรวมถึงไอ้ขาหมูแล้วก็ ไอ้ผวยด้วยไปดูกันค่ะว่าใครจะตัดหน้าใคร
นะครับพี่ไฟฟ้าสวัสดีครับบอกให้แล้วค่ะน้องทีเป็นกำลังใจให้ตลอดครับขอบคุณมากครับพี่สงกรานต์ใครเข้ามากดไลค์เนาะทั้ง200คนจะได้เข้าเรื่องเลย ผมมาอธิบายเรื่องอะไร
เกี่ยวนี่ ตายแล้วดูเหอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนะ
มีแต่ชั้นบนไฟก็ไม่มา น้ำก็ไม่ไหล นาทีเอ้ยมาช่วยน้าหน่อยเด้อเอาเพื่อนๆมาช่วยน้าหน่อยนะ ศูนย์เราอะแย่เลยเดี๋ยวนี้ ชาวบ้านก็มาออกันอยู่ที่หน้าบ้านดูดิ เพราะมันไปไหนยังไม่ได้ ท่วมหมดเลยทั้งบ้านทั้งรถไม่เหลือ มันยังไม่แห้งมันยังไม่แห้งจริงๆเนี่ย
นี่คือสูตรของผมนะครับสูตรที่ผมเปิด
มานะนาทีเอาเพื่อนๆมาช่วยนะนะศูนย์เราแย่แล้ว
อ่ะ <laughs> ได้ไหมครับคือผมอะให้น้าคนที่รู้จักอะดูแล เป็นแม่บ้านอยู่ที่นั่นนะครับเป็นแม่บ้านดูแลที่นั่นแล้วก็มีพนักงานคนหนึ่งซึ่งศูนย์เนี่ยมันเป็นศูนย์ของผมเองนะครับเป็นศูนย์ของผมเองแล้วมันมีผลกระทบน้ำท่วมถามว่าเครียดไหมที่มันผ่านมาเครียดแต่ไม่บอกใครแต่ทีนี้ก็เลยให้ชาวบ้านนะครับให้ชาวบ้านไปนอนเพราะว่าบ้านที่ผมเช่าอยู่เนี่ยอันนี้เป็นผมเช่านะผมเช่าเดือนละ13,000นะผมเช่าเดือนละ13,000เช่าศูนย์เนี่ยผมเช่าเจ้าของคอนโดมันไม่ใช่ของผมนะผมไปเช่า ต้องเข้าใจว่าผมไปเช่าแล้วทีนี้มันมี3ชั้นชั้นแรกก็นอนไม่ได้แล้วแต่ชั้น2อ่ะชั้น3เนี่ย นอนได้ผมให้ชาวบ้านที่เขาไม่มีที่นอนกันให้อพยพไปนอนในตึกในห้องใน ทาวน์โฮมที่ผมเช่าทำศูนย์แล้วทีนี้คือเขาคงไม่ไหวอ่ะนะเขาคงไม่ไหวอ่ะก็เลยเรียกผมขึ้นไปช่วยแล้วก็ให้เอาเพื่อนๆขึ้นไปช่วยทีนี้ผมก็เลยเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมที่บริษัท นะครับเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมที่บริษัท ก็เลยมีข้อมติกันว่าเดี๋ยวเราไปช่วยกันแล้วก็เพื่อนๆไปช่วยกันที่เชียงราย แต่ทีนี้ผมก็ศึกษาเส้นทางที่ผมจะไปนะครับศึกษาเส้นทางที่ผมไปผมต้องเอาโฟร์วิวไป ต้องเอารถสูงๆไปนะครับผมจะเดินทางวันที่16นี้แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณบริษัทนาคาราแล้วก็ขอบคุณคุณยูด้วยที่ได้ให้เงินมา 30,000 บาทเป็นทุนให้ 30,000 บาทนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกทีมที่ให้สบู่มา 1,000 ก้อนซึ่งเป็นลูกทีมผมนี่แหละครับที่อยู่ในองค์กรผมนี่แหละก็คือให้สบู่มา 1,000 ก้อนแล้วก็ไปแจกแล้วก็ผมได้สั่งเสื้อผ้า ผมได้สั่งเสื้อผ้า มาประมาณเกือบ หลายร้อยตัวอยู่สั่งเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้จำเป็น ของใช้จำเป็นเช่นแปรงสีฟัน น้ำยาล้างห้องน้ำแฟบสบู่แฟบอะไรพวกนี้ผมได้สั่งมา แล้วก็มีบางส่วนที่ผมส่งไปที่ศูนย์แล้วนะครับมีบางส่วนแล้วก็ผมต้องลงด่วนแล้วก็ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะไปทำกับข้าว ข้าวผัดกะเพราแจกพี่น้องชาวเชียงราย เราจะไปทำกันไปทำโรงทานกันเนาะผมจะไปทำโรงทานกันแล้วผมก็จะไลฟ์สดให้ FC ดูนะว่าเขาลำบากแค่ไหน ถ้ามันไม่ลำบากเขาคงไม่ส่งวิดีโอนี้มาให้ผมนะครับคุณน้าส่งวิดีโอมาให้ผมซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะไป ก็กะว่าเดี๋ยวเราจะช่วยแถวอยุธยาแถวบ้านเราแถวอีสานก็ตั้งใจไว้แต่เนี้ยน้าเขาส่งมาให้เพราะว่า เขาไม่ไหวจริงๆนะเขาไม่ไหวก็เลยโทรมาหาผมอันนี้ผมไม่ได้มาเปิดรับบริจาคนะแต่ผมมาอธิบายให้ FC ฟังคือผมต้องลงไปเชียงรายวันที่15 16เดินทางกับเพื่อนๆซึ่งผมได้โทรเตรียมกับเพื่อนๆแล้วว่าเดี๋ยวเราไปช่วยกันนะเรามี budget อยู่แค่นี้เรามีเงินอยู่แค่นี้ แล้วก็อะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันก็มีเพื่อนๆร่วมกันมา เพื่อนๆก็ร่วมกันมาก็ไปซื้อของผมไม่รับเป็นเงินสดนะครับผมรับเป็นของใช้จำเป็นเช่นผ้าอนามัยแฟบ แล้วก็สบู่หรือว่าเสื้อผ้าจำเป็นมากๆไอ้ทีครับผมบอกเลยว่าเสื้อผ้าจำเป็นมากๆเพราะว่าน้ำมันมาไวขนาดของที่ศูนย์ผมมาไม่ทันนะครับ ของที่ศูนย์ผมมาไม่ทันตู้เย็นเรียบร้อย
ค่ะดิฉันบอกอย่างนี้นะคะว่า เวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้มันมีทั้งคนที่ตั้งใจจริงกับมีทั้งคนที่เป็นมิจฉาชีพฉวยโอกาส ทำความดีอวดอ้างแล้วเงินก็ไม่ได้ไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะกรณีนี้เนี่ยไอ้พวยเนี่ยก็เริ่มพูดขึ้นมาว่าจะระดมเราเป็นส่วนเล็กกับส่วนน้อยจะระดมไปช่วยปรากฏว่าไอ้พวยพูดตดยังไม่ทันหายเหม็นไอ้ขาหมูเอาภาพสดๆซิงๆว่าศูนย์ที่ตัวเองเปิดศูนย์ไอ้ เกี่ยวกับขายซิมขายอะไรเติมเงินอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะเป็นตู้เติมเงินเป็นตู้จ่ายเงินพวกนี้ที่เชียงราย ที่ตลกก็คือว่าศูนย์นั้นอ้างว่าเป็นของคนในครอบครัวไปลงทุนเอาไว้เป็นญาติไปลงทุนเอาไว้ตอนนี้ไอ้ขาหมูอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของศูนย์นั้น มีการเช่าที่เช่าตึกแล้วก็ให้น้าคนหนึ่งดูแลเป็นแม่บ้านให้ดูแลแต่ดิฉันไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าอะไรเพราะว่าอีเหล่าเกี้ยโพสต์ก่อน แล้วก็ลบไปแล้วพอมีการตั้งคำถามว่ามึงไปทำอะไรแถวนั้นญาติมึงมีเหรอแถวไหนแถวนั้นน่ะ เป็นของใครที่รู้จักเขาไปตั้งเขาซื้อลิขสิทธิ์อะไรตรงนั้นแล้วก็ไปตั้งเพราะว่าเพิ่งเปิดศูนย์ที่ ดูเหมือนจะเมือง จะไม่ใช่อำเภอเมืองนะคะแต่ที่เชียงรายเปิดก่อน โดย เจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทไปเปิดทำพิธีเปิด แต่ในศูนย์ของที่อ้างว่าเป็นของไอ้ขาหมูไปเช่าที่เช่าตึกเอาไว้เนี่ย อันนั้นไม่ได้มีใครมาทำพิธีเปิดอะไรอยู่ไม่อยู่ก็มีภาพอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเป็นลักษณะแค่ตัวเองเปิดแล้วเอาไปแจมกับเขาแต่พูดไปแล้วเหมือนกับตัวเองเป็นเจ้าของค่ายซิมอันนี้ ด้วยตัวเองเลยก็เลยมีการลบอันนี้ออกแต่ไอ้ขาหมูยังไม่ได้ลบนะคะพอดีเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะเพิ่งเปิดได้ไม่นาน วันนี้พอมีน้ำท่วม ก็มีคนที่มันบอกว่าเป็นน้าที่มันจ้างให้เป็นแม่บ้านดูแลตึกนั้นมันเช่าอยู่ในราคาหมื่นกว่า 15,000 หรือไงเนี่ยเป็นตึก3ชั้นนะคะ มันไม่ได้เป็นทาวน์โฮมหรอกค่ะมันเป็นห้องแถว มันเป็นห้องแถวแล้วข้างบนก็เป็นที่พักอาศัยเหมือนห้องแถวทั่วๆไปชั้นบนเป็นที่พักอาศัยข้างล่างก็เป็นร้านค้าเป็นอะไรยังไง บอกว่ามันเป็นคนเช่าอยู่แล้วก็ให้น้าคนนี้ดูแล ปรากฏว่าตอนนี้น้าคนนี้ก็บอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคุณชีต้องมาช่วยน้านะพาเพื่อนมาช่วยโดยเฉพาะเน้นว่าต้องพาเพื่อนมาช่วยก็คือเอาเงินมาช่วยเยอะๆนะ ตอนนี้น้ำท่วมตอนนี้เนี่ย ที่ศูนย์เนี่ยเปิดให้ชาวบ้านเข้ามาพักอาศัยในชั้น2ชั้น3ให้มานอนเพราะว่าน้ำท่วมหนักมากแต่ถ้าเราดูภาพหน้าถนนนะคะน้ำแห้งกริบรถยังวิ่งกันสบายค่ะมันมีแต่น้ำที่ขังอยู่ในศูนย์เท่านั้นเองที่ขังอยู่ตามพื้นไม่ได้กวาดออกแต่น้ำด้านหน้ากับน้ำบนถนนมันแห้งไปหมดแล้วแต่น้ำในศูนย์คุณไม่กวาดออกเองคุณต้องการจะถ่ายภาพแล้วก็บอกให้ FC ของไอ้ขาหมูว่า นี่นะบริษัทแม่บริษัทนาคราเนี่ยอนุมัติเงินมาแล้ว 30,000 จะไปช่วยแล้วเดี๋ยวจะไปทำนู่นทำนี่เอาของไปบริจาคเอาเสื้อผ้าหน้าผมทั้งหลายไปบริจาคแล้วก็เรียกร้องให้คนไปช่วยกันโดยมีภาพที่ว่าโอ๊ยนี่ไม่ไหวไม่ไหวนะไม่ไหวจริงๆสู้ไม่ไหวต้องมาช่วยนะ อีนะ มึงเป็นหาอะไรคะถนนรถวิ่งพรึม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 ด้านหน้าแห้งหมดแต่ในร้านมึงอ่ะมึงกวาดน้ำทิ้งสิเอาบุ้งกีกวาดทิ้งก็ได้ แต่ปล่อยให้น้ำขังอยู่ในร้านเพื่อที่จะถ่ายคลิปมาให้ขาหมูให้คนดูว่าตอนนี้แย่แล้ว เดี๋ยว FC ของมันโดยเฉพาะนางแอนแดนไกลก็จะโอนเงินไปให้พรึบพรับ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  มันจะเป็นการตัดหน้าไอ้พวยหรือเปล่าคะถามหน่อยไอ้พวยมันจะพอใจเลยกูเพิ่งพูดว่ากูจะระดมทุนไปช่วยมึงมาตัดหน้ากูแถมยังมีภาพมาชัดๆว่าเนี่ยร้านของมึงร้านของน้ามึงกำลังลำบากมากที่มาช่วยน้าหน่อยนะพาเพื่อนมาช่วยน้าหน่อยนะ การช่วยคนเป็นเรื่องดีค่ะ แต่อย่าไปโดนหลอก อย่าไปโดนหลอกค่ะคุณก็เห็น ว่าตรงนั้นมันไม่มีอันตรายอะไรแล้วถนนแห้งด้านหน้าแห้งหมด แต่อีน้าบอกน้ำไม่ไหวน้ำไม่ไหวมึงก็แค่เอาที่สูบน้ำมาดูดไอ้ที่มันอยู่ในร้านมึงออกไปข้างนอกเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง เห็นอะไรไหมคะ น้ำท่วมอยู่เฉพาะข้างในศูนย์เพราะไม่สูบออกเพราะไม่ตักออกแต่เรียกร้องความสนใจมาช่วยหน่อยพาเพื่อนมาช่วยหน่อยนะไม่ไหวแล้วศูนย์เราแย่แล้วข้างหน้าไม่มีน้ำค่ะ มีแค่อะไรชื้นๆอยู่บนถนนรถวิ่งพรึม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 รถที่จอดอยู่ข้างหน้าไม่มีน้ำบนถนนก็ไม่มีน้ำอีนาคะมึงวิทน้ำออกจากร้านเองไม่ได้เหรอคะนี่มาเรียกร้องให้คนเอาเพื่อนมาช่วยพวกคุณไม่ใช่กำลังที่จะทำมาหาแดกกับความทุกข์ยากของคนจริงๆเหรอคะพวกคุณไม่ได้ทุกข์ยากอะไรเลยเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบออกจากตรงนั้นซะทำความสะอาดก็จบค่ะ ให้ไอ้ขาหมูขึ้นไปทำไมไปช่วยดูดน้ำไปช่วยซดน้ำหรือยังไงคะ นี่เป็นการรวมหัวกันเรียกร้องความสนใจแล้วเดี๋ยว FC ก็จะโอนเงินไปโดยที่เราไม่มีทางรู้เลยว่าใครโอนไปเท่าไหร่ยังไง บอกจะเอาของไปช่วยเอาเงิน 30,000 ไปช่วย ขอดูหน่อยค่ะว่ามีการโอนเงิน 30,000 ไปช่วยจริงๆเอาเงินออกจริงๆไม่ใช่พูดกันแต่ปากเพราะพวกคุณไอ้ที่ปากพูดเนี่ยเชื่อไม่ได้แล้ว เชื่อไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นใครจะทำบุญกับตรงนี้นะคะนึกดูให้ดีๆอยากช่วยคนน้ำท่วมมีหน่วยงานราชการมีองค์กรที่เชื่อถือได้อย่างของคุณบินของคนนั้นของคนนี้ว่าเขาไปช่วยจริงๆ เอาไปตรงนั้นดีกว่าค่ะชัวร์กว่าดีกว่ามาช่วยศูนย์ของไอ้ขาหมูซึ่งจริงๆน้ำข้างนอกไม่มีแล้วมีแต่น้ำข้างในบ้านที่อีน้ามันไม่ยอมวิทออกเท่านั้นเอง คิดดูให้ดีๆค่ะ อยากเป็นควายใจบุญหรืออยากเป็นคนใจดี คิดให้ดีๆ